Hi 안녕 พบกับ yamyeol Official นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแหละ อีกคลิป แยกเป็นคลิปของป้อจานนะคะ ก็คือที่เราสัญญาว่าวันที่เหลืองานสุดท้ายก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม แต่เขาเลื่อนบ้านคุณก้อยเขาเลื่อน ก็เป็นเขาเลื่อนไปวันเกิดพี่จ้านเป็นวันที่ห้าตุลาเขาให้เลือกว่าจะคืนเงินเต็มจำนวนหรือว่าจะรอ แต่นี่คาดว่าน่าจะมันน่าจะชนกันแต่เราต้องเลือกว่าเราจะไปบ้านไหน นี่ก็เลยจะขอคืนเงินก่อน เขาบอกว่าแต่ถ้าถ้าจะลงใหม่ก็ลงได้ หลังเอ่อหนึ่งถึง ลงได้ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาเป็นต้นไปลงใหม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ขอตั้งคืนมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดอีกรอบนึงทำไมเขียวที่จริงใจปะรู้เลย รู้เลยของใคร วังยี่ปัวค่ะวังยี่ปัว เอ่อช็อปเขาลดราคา ไหนๆก็ไหนๆแหละ ก็เลยแบบอ้ายสั่งมาสักที เขาเลือกถุงได้สีแจ่มมากนะ สีแจ่มมากแม่ น้องเสือดำมาหาแม่แล้วค่ะไม่ค่อยจะได้ไม่ค่อยชอบหมวกเท่าไหร่แต่ว่าก็ซื้อไว้ก็ดี อันต่อหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคูณคูณห้าอ่ะเหรอมันเหมาะ นี่มีหูตาไดหูหูเสือดำจริงลิงจริงลิงลิง cool guy ปะ <laughs> แต่ต้องปรับอยู่นะ โอ้แมนแมนฮะเออประมาณนี้ รู้สึกแล้วนี้เราก็ดันเข้าข้างในให้มันเรียบร้อยหัวเราเล็กหรืออะไรวะอ่ะ พอดี ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่ออกงานเลย รอวันเกิดอีบอวันที่ห้าสิงหา <laughs> โอเคค่ะ อัปเดตประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรอัปเดต แต่ว่า เหมือนป้อเขาจะลง ลงแข่งรถที่เซี่ยงไฮ้ก็คือยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดปะ แต่ว่าป้อแต่ยี่สิบเจ็ดอะป้อมีงาน งานงานไนท์อะไรอวอร์ดอะไรสักอย่าง ก็คือ ได้ข่าวว่าป้อจะลงแข่งรถ เสร็จแล้ว แล้วก็ตอนเย็นก็ไปงาน เดินพรมแดงต่อ หนูไม่เหนื่อยเหรอลูก แฟนสาวแบบเป็นห่วงนะ แฟนสาวเนี่ย อืมไม่เป็นไรหรอก เขามีคนดูแล เขามีพี่จ้าดูแล สาววาย <laughs> โอเคค่ะ มาประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าจะยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีว่างานคุณก้อยงานอะไรต่างๆ แต่ตอนนี้น่าจะขอคืนเงินก่อนเดี๋ยวเพราะว่ามันลงทะเบียนได้อีกอยู่ โอเค มาประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย